สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในคอนเทนต์ของ 5 support ที่ดีที่สุดในแต่ละธาตุนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาเป็นคนโหวตนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคอนเทนต์นี้มันเคยมีอยู่นะประมาณครั้ง 2 ครั้งผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าครั้งก่อนๆเนี่ยเราจะให้คนดูโหวตมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเหตุผลหรือว่าเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็จะมาจากตัวของผมเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้บางคนเนี่ยไม่พอใจได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย เอาเป็นว่าทั้ง 7 ธาตุจะมีตัวอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มจากในส่วนของธาตุไฟกันก่อนเลยละกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผมจะให้อยู่ 2 ตัว นั่นก็คือ Bennett กับเชฟรูสนะครับ แต่ว่าผมมาลองคิดดูอีกที ถึงแม้ว่าเชฟรูสเนี่ยครับจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ buff ได้ดีที่สุดในบรรดาตัวละครธาตุไฟ ก็คือความสามารถของเชฟรูสเนี่ยครับมันมีในเรื่องของการ buff พวกช่องกลาง buff อะไร buff ค่อนข้างเยอะเลยแถมมี heal ด้วยเนาะ เป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆนะครับ เหมือนเป็น Kazuha ที่สามารถฮิวเลือดได้เลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าตัวละครอย่างเชฟรูสเนี่ยเป็นตัวละครที่มีข้อจำกัดคือคุณต้องเล่นแค่ธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้าเท่านั้น เขาถึงจะสามารถ buff ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความหลากหลายเนี่ยเชฟรูสก็เลยตกไปนะครับทำให้สุดท้ายแล้วผมเลยให้ตัวของ Bennett เป็นตัวละครที่ดีที่สุดในสาย support นั่นเองด้วยความสามารถที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ buff damage buff โบนัสธาตุ buff ATK ไหนจะเรื่อง heal เลือดอีกนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะครบมากๆเลยจริงๆนะครับเป็นตัวละครที่สามารถไปได้กับเกือบทุกทีมด้วยธาตุต่อมาครับผมขอให้กับในส่วนของธาตุน้ำต่อนะครับธาตุน้ำเนี่ยแน่นอนครับผมว่าต้องให้ Furina อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือในกรณีที่เรามอง Furina เป็น support เนาะเรื่องของการ buff ของ Furina เนี่ยมัน buff ได้ดีที่สุดก็คือตัวของ Furina เนี่ยสามารถ buff โบนัส damage ได้สูงถึง 75% นะ 40 เลยนะครับ และยัง buff ได้นานมากๆอีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครมองว่าตัวของ Furina เนี่ยเป็น sup DPS เพราะว่า damage ของ Furina เองก็แรงมากๆนะครับผมจะยกให้ตัวของ Kokomi กับ Mona เนี่ยเป็นตัวละคร support ที่ดีที่สุดแทนนะครับเพราะว่าตัวของ Kokomi กับ Mona เนี่ยเป็น support แท้ๆแน่นอนหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงให้ Mona ใช่ไหม Mona เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Furina เลยนะครับก็คือ buff ในเรื่องของโบนัส damage แต่ว่า Mona เนี่ยจะ buff ได้น้อยกว่าคือ buff ได้ 60% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับแต่ว่าเราอย่าลืมว่าตัวของ Mona เนี่ยมีในเรื่องของการใส่สมุด TTDS ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยคะแนนในจุดนี้นะครับเลยสามารถทำให้มางัดกับในส่วนของ Furina ได้พอสมควรเลย เพราะว่าถ้าพูดกันถึงเรื่องของ damage ที่ได้มาจริงๆเนี่ยในกรณีที่แบบตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมันใช้ค่า ATK Mona จะ buff ได้แรงกว่านะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าก็ buff ได้ในระยะเวลาที่สั้นกว่าเช่นกันส่วน Kokomi เองแน่นอนว่ามันก็ถือ TTDS ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยัง heal แรงที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจที่ Kokomi ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งของ support ที่ดีที่สุดร่วมกันกับ Mona ครับผม ต่อไปจะเป็นในส่วนของธาตุไม้ครับ ผมให้อยู่ 2 ตัว ถ้าเรามองว่า Nahida เป็น support ผมจะให้ Nahida เนื่องจากว่ามีในเรื่องของความสามารถในการแปะไม้ที่ดีมากๆ แล้วยังมีในเรื่องของ ulti ที่ช่วย buff เรื่องชำนาญธาตุนะครับ ซึ่ง buff เยอะมากๆ กรณีที่มีคนชำนาญธาตุอยู่ที่ 1,000 ในทีมเนี่ย ตัวของ Nahida สามารถ buff ชำนาญธาตุให้กับคนต่อไปที่ยืนในสนามเนี่ยได้สูงถึง 250 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วนะ ถ้าเราไม่นับในส่วนของแบบ พวกความสามารถจากสมุดแบบ The Visit อะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันให้มา 400 กว่าหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ย Nahida ก็เลยจะเป็นในส่วนของอันดับหนึ่งของธาตุไม้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามองว่า Nahida เป็น sub DPS เพราะว่า damage ของ Nahida เนี่ยมันแรงเนาะ ผมก็จะมองว่าตัวของ Baizhu เนี่ยจะกลายเป็นตัวละคร support ที่ดีที่สุดของธาตุไม้แทนนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นตัว heal ที่ heal ได้ดีมากๆ แถมมีโล่ด้วยนะครับ แล้วก็ heal หมู่อีกคือมันดีมากจริงๆนะ และธาตุถัดมานะครับนั่นคือในส่วนของธาตุไฟฟ้านั่นเอง ในส่วนของธาตุไฟฟ้าเนี่ยผมมองว่าอยู่ตัวเดียวเลยคือ Sara นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า Sara เนี่ยมันเฉพาะทางไปไหมเหมือนกรณีของเชฟรูทที่ผมไม่ได้ให้คะแนนใช่ปะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Sara เนี่ยหลายๆคนลืมไปแล้วนะครับว่าตัวของ Sara สามารถ buff ให้คนอื่นได้ด้วยนอกจากธาตุไฟฟ้าด้วยกันนะ ผมได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของ ATK ของไรเดนของผมเนี่ยมันอยู่ที่1,300ใช่ไหมจริงๆมันไม่ได้น้อยขนาดนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาเล่นสายชำนาญธาตุเนาะแล้วสมมติว่าเรา buff ด้วยตัวของ Sara เนี่ยตัวของค่าพลังโจมตีเราก็จะเพิ่มนะครับซึ่งทำงานคล้ายๆกันกับในส่วนของ ulti Bennett เนาะแต่ว่า ulti Bennett เนี่ยสามารถสลับได้กี่ครั้งก็ได้จนกว่าตัวของ ulti Bennett จะหมดใช่ป่ะแต่ว่าตัวของ Sara เนี่ยมันจะสามารถ buff ได้เฉพาะคนที่โดนไฟฟ้ากระเพื่อมของ Sara เมื่อกี้ไปนะครับทำให้เกิดตัวของ buff ขนนกแบบนี้ไอตัวที่เกิด buff ขนนกแบบนี้เนี่ยครับก็จะได้รับ ATK จาก Sara ไปเนาะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยในกรณีที่คุณมี Sara C6 คุณจะได้รับในส่วนของค่าความแรงคีอีก 60% แต่ต้องเป็นความเสียหายไฟฟ้านะครับหมายความว่าตัวละครไฟฟ้าจะได้รับประโยชน์จากจุดนี้ไปเต็มๆแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ตัวของ Sara เนี่ยเป็นตัวละครเฉพาะทางครับเพราะว่าต่อให้คุณจะไป buff ตัวอื่นอย่างเช่นตัวของ Furina เนี่ยเราก็จะสามารถ buff ATK ได้อยู่ดีนะครับแล้วคุณจะเห็นว่าตัวของ Furina เองก็ได้ buff ขนนกสีดำนี่เหมือนกันนะครับแปลว่าตัวของ Furina เองก็ได้ ATK เห็นไหมเนี่ยตอนนี้ buff หมดนะครับเหลือ 1,100 ซึ่งนั่นแปลว่าตัวของ Sara เนี่ยสามารถ buff ให้กับใครก็ได้ครับผมเพียงแค่ตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ได้รับตัวของความแรงคี 60% ไปนั่นเองครับ และธาตุต่อมานั่นคือในส่วนของธาตุลมนะครับธาตุลมเนี่ยผมยกให้กับ Kazuha อยู่แล้วครับ ไม่น่าจะมีตัวละครไหนที่ support ได้ดีกว่านี้อีกแล้วนะ เนื่องจากนี่เป็นตัวละครที่หลากหลายมากๆจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องความสามารถในการรวบความสามารถในการ buff หรือว่าความสามารถในการเป็นแบตเตอรี่ของเขาเองหรือจริงๆจะเป็น damage ส่วนตัวของ Kazuha เองก็ไม่ได้เบาๆนะครับเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายค่อนข้างที่จะสูงมีความยืดหยุ่นในการจัดทีมค่อนข้างมากแต่ยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยมักจะหยิบมา showcase กันด้วยครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆจริงๆแต่ถ้าเกิดเราจะนับในส่วนของ support ประเภทอื่นเนี่ยก็จะมองว่าในส่วนของเซียนหยุนดีที่สุดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวของ support ในเรื่องของการทำ damage พุ่มลงโจมตีคือมันเป็นการ buff แบบคล้ายๆ buff ATK นะครับเป็นการ buff flat damage ใช้คำนี้แล้วกันเป็นการ buff flat damage กับในส่วนของการทำหน้าที่เป็น healer ด้วยนะครับก็คือเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายเหมือนกัน แต่หลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่า Kazuha จะไปได้หลายทีมมากกว่าก็เลยให้ในส่วนของ Kazuha นั่นเองครับผมและธาตุต่อมาครับนั่นคือในส่วนของธาตุน้ำแข็งจุดนี้เนี่ยผมเลือกค่อนข้างยากเลยก็ตอนแรกเนี่ยผมกะจะให้เฉินเหอแต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ยครับผมให้ในส่วนของ Diona ดีกว่าเนื่องจาก Diona เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความสามารถเยอะที่สุดในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เป็นตัวโล่เป็นตัว buff ความเร็วเคลื่อนที่ตัว buff เรื่องของพลังกายในการใช้งานนะครับแล้วก็ตัว heal ด้วยนะครับแถมตัวของ ulti เนี่ยในกรณีที่คุณมี C6 ใช่ไหมคุณก็จะได้รับในเรื่องของการแจกชำนาญธาตุไปด้วยนะครับอีก200หน่วยซึ่งเยอะมากนะครับอันนี้คือแทบจะเรียกได้ว่าแบบพอๆกับ Nahida เลยนะคือแบบคุณกด ulti ปุ๊บคนที่ยืนอยู่ในวง ulti เนี่ยถ้าเลือดเยอะกว่า 50% จะได้ชำนาญธาตุไป200หน่วยนึกสภาพดิเยอะขนาดไหนนะครับแถมยังมี passive ในเรื่องของการลดพลังโจมตีของ monster ลงด้วยนะครับซึ่งว่าง่ายเป็นตัวละครที่มีทุกอย่างนะครับ buff ตัวเราเอง debuff ฝั่งตรงข้ามก็คือ debuff มอนนะมี heal มีโล่มีการแปะน้ำแข็งมี buff ความเร็วเคลื่อนที่มีเรื่องของการ buff พลังกายเป็นแบตเตอรี่อีกเป็นตัวละครที่ความสามารถเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับด้วยความหลากหลายในจุดนี้เนี่ยผมเลยให้ตัวของ Diona เป็นอันดับหนึ่งในตัวของ support ธาตุน้ำแข็งนั่นเองครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนของธาตุหินกันบ้างนะครับน่าจะเป็นธาตุสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนั่นก็คือในส่วนของ Zhongli นั่นเองครับโดย Zhongli เนี่ยเป็นตัวละครที่จะเรียกว่าความสามารถมันไม่ได้หลากหลายแต่ว่าความสามารถมันดีมากๆนะครับก็คือในเรื่องของการกางโล่ซึ่งโล่เนี่ยมันหนาที่สุดในเกมแล้วนะครับของ Zhongli แล้วก็มีในเรื่องของการลดต้านทานมอนด้วยถึง 20% เลยนะครับซึ่งการลดต้านทานตรงนี้ลดได้อย่างกายภาพคือลดทุกอย่าง 20% นั่นเองแถมตัวของ ulti เนี่ยยังสามารถแช่แข็งมอนได้ทุกประเภทยกเว้นบอสด้วยนะครับซึ่งสามารถแช่แข็งได้สูงถึง4วินาทีคือมันไม่ได้เป็นเหมือนธาตุน้ำแข็งนะครับที่แบบยิ่งมอนตัวใหญ่ยิ่งแช่แข็งได้น้อยตัวของ Zhongli เนี่ยจะล็อกเลยว่าคุณสามารถแช่แข็งได้4วินาทีซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหมก็อาจจะมีนะครับในกรณีที่มอนกำลังใช้ท่าอะไรแรงๆเนาะแล้วเราแบบว่ากำลังรอโล่ Zhongli อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบกด ulti เพื่อให้แช่แข็ง4วิทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่แบบโล่ของเราจะ cooldown เสร็จก่อนนะครับแล้วก็กางโล่ได้อะไรประมาณนั้นนะแต่เอาจริงๆอันนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันแก้ง่ายกว่านั้นก็คือก็แค่ iframe ครับจะ dash หรือว่าจะ ulti ตอนที่มอนมันทำท่า ulti พอดีก็ได้นะเอาจริงแช่แข็งเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าความสามารถที่น่าตื่นเต้นอะไรด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างแค่นั้นเองครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.